สวัสดีครับวันนี้ร่มยางร่มเย็น กำลังเดินทางมาเยี่ยมสวนของ คุณพี่สมควรชัดธรรมอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็น แปลงยางพาราตัวอย่าง ในการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ประกอบกับการกรีดยางหน้าสั้น ร่วมกับระบบน้ำนะครับในการดูแลสวนยาง ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่ สวน จะเห็นได้ว่าสวนของพี่สมควร ได้มีการติดหมวก แบบประดิษฐ์เองด้วยนะครับ นี่คือหมวกยางครับที่ คุณพี่สมควรจะทำได้ทำขึ้นมาเอง เพื่อป้องกัน ฝน ลงหน้ายาง ครับส่วนนี้ใช้ฮอร์โมนเอทิลีนร่วมกับการกรีดหน้าสั้นนะครับแล้วก็ ให้น้ำ ช่วย เราจะไปดูสำรวจร่องรอยการติดฮอร์โมนกัน นะครับร่องรอยที่ติดฮอร์โมน ในปีที่ผ่านมาแผลเริ่มสมานแล้วครับ ก็ผ่านไปสักปีกว่าๆก็สามารถกรีดได้ครับบริเวณนี้ หน้ายางที่กรีด เจ้าของสวนได้ตัดหญ้าไว้อย่างร่มรื่น สะอาด จะเห็นได้ว่าหน้ากรีดนะครับสั้นๆนิดเดียวครับประมาณ3 นิ้ว ใน1 ปีที่กรีดนะครับเสียหน้ายางไปประมาณนี้ <coughs> ประมาณ10 12 13 เซนในความยาวนะทางลึก ความกว้างประมาณ3 นิ้วก็ประมาณ10 เซนนะครับนี่คือหน้ายางที่เสียไปใน1 ปี ครับจะเห็นได้ว่า ร่องรอยการติดชุดฮอร์โมนเอทิลีนนะครับผ่านไป1 ปีเนี่ยร่องรอยก็ได้สมานกลับมาคืนแบบปกตินะครับเปลือกยางจะถูกดันออกแล้วก็สร้างเปลือกใหม่ นะ แล้วก็สามารถที่จะกลับมากรีดได้เหมือนเดิมนะครับผ่านไปสักปี2 ปีต้องช่องรอยนี้ นะครับแล้วก็รอยกรีด ที่เกิดจากการกรีดหน้ายางที่เกิดใหม่นะนี่1 ปีนะครับเต็ม นะเป็นปกติ นะ เทียบเท่ากับยางที่ผ่านการกรีดมาแล้ว 4-5 ปีนะฮะ นี่คือร่องรอยที่เกิดจาก กรีดโดยใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะ เปลือกใหม่ที่แตกขึ้นจะสมบูรณ์อย่างรวดเร็วนะครับ นะเทียบให้เห็นเลยนี่ข้างบนนี่คือแผลที่เกิดจากการกรีดแบบปกติครับนะจะมี รอยตะปุ่มตะป่ำบ้างถ้าตรงไหนที่เจ้าของสวนได้กรีดแล้วก็ เหลือใกล้ถึงเยื่อเจริญหรือบางเกินไปนะก็จะเกิดเป็นตะปุ่มขึ้นมา แต่ว่า ถ้าใช้ฮอร์โมนเอทิลีนแล้วนะฮะ ร่องรอยเหล่านั้นจะไม่มีให้เห็นเลยครับนะมันจะสร้างเต็มไวมาก นะครับนี่ เปลือกสมานไวมากครับ ร่องรอยที่ผ่าน ที่เป็นรอยติดชุดฮอร์โมนเอทิลีนตรงนี้ ผ่านไปสัก ปี2ปีก็สามารถกลับมากรีดได้ครับนะตรงนี้ก็เขาจะดันออกมา ให้เห็นว่า ดูหลายๆต้นครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือหน้ากรีดที่ผ่านไป1ปีครับสวยงาม นี่ครับนี่ร่องรอยที่ถอนที่ตอกออกไปแล้วก็เปลือกตรงนี้จะถูกดันออก นะครับตรงนี้ก็เริ่มเป็นปกติ เราจะทิ้งร่องรอยไว้เพียงแค่นี้ครับ นะซึ่งช่องนี้ ในช่อง1นิ้วเนี่ย ให้เราสละไปเลยนะครับไว้ตอกชุดฮอร์โมนแล้วเราก็มากรีดแค่3นิ้ว นะครับ ก็เท่ากับว่าเราสูญเสียหน้ากรีดไปประมาณ4นิ้วรวมกับช่องที่ใช้ในการติดตั้งฮอร์โมนด้วย นะครับเราจะไม่แนะนำให้ติดใต้รอยแผลกรีดนะครับตรงนี้ เพราะว่า ถ้าเวลาเราถอด ขยับ ชุดฮอร์โมนออกแล้วเราจะกรีดยากครับเพราะตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยเปลือกเขาจะแข็งมาก นะครับตรงบริเวณที่ฮอร์โมนซึมผ่านเข้าไปเนี่ยแข็งแข็งแล้วมันกรีดลำบาก เลยแนะนำให้ติดด้านข้างดีกว่าครับด้านข้างเสียสละไปเลยนะครับในช่องนี้1นิ้วเนี่ยนะครับเสียสละไปเลย นะครับให้ชดเชยกับหน้ากรีดที่เรากรีดสั้นลง นะครับรวมแล้วทั้งบริเวณที่กรีดแล้วก็ ช่องที่เอาไว้สำหรับติดฮอร์โมนเนี่ยก็ประมาณ4นิ้วนะครับ4นิ้ว ซึ่งก็ยังถือว่าสูญเสียหน้ากรีดน้อยอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็จะสังเกตว่าเปลือก ยางที่สร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนนะจะ เรียบมากนะครับเรียบมากแล้วก็เต็มไวมากถึงแม้ว่าจะมีบางรอยที่ เจ้าของสวนอาจจะกรีดแล้วก็ชิดเยื่อเจริญ นะครับก็จะไม่มีแผลให้เห็นนะครับก็จะสร้างขึ้นมาเต็มเลย เทียบเท่ากับ เทียบกับ รอยกรีดแบบธรรมดานี่คือรอยกรีดธรรมดาผ่านไป 2-3 ปีแล้ว ก็เต็มเหมือนกันครับแต่ว่าก็จะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างเล็กๆน้อยๆ ครับเรามาดูต้นอื่นกันต่อ นี่ครับ จะเห็นด้านบนนี่คือเจ้าของสวนกรีดแบบปกติ ผ่านไป2 ปีแล้วนะครับ มาอย่างก็เริ่ม สร้างขึ้นมาเต็มนะ นี่หน้ากรีดที่เกิดจากการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ ส่วนนี้ ได้มีการ วางระบบน้ำไว้ด้วยนะครับ ในกลางร่องทุกร่องนะครับ ใช้สาย PE ขนาด นิ้วนะครับ1นิ้ววาง ทุกร่องนะครับ เพื่อ ให้น้ำช่วยนะครับ จะเห็นได้ว่าร่องกลางนี้ที่เห็นหญ้ากลุ่มนี้นี่คือท่อนะครับ แนวท่อทั้งหมด เจ้าของสวนจะให้น้ำช่วยในช่วงฤดูแล้งนะครับ เพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนให้มากขึ้นนะครับ จะสามารถยืดระยะเวลาการกรีดได้นานขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการให้น้ำยาง ซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้าของได้ทำการขุดหลุม ใช้รถเจาะหลุมนะครับ เพื่อดักน้ำในสวนยางครับ นี่คือหลุมเก่าที่มันเต็มแล้วนะครับ นี่ จะเห็นได้ว่าร่องรอยหลุมยังอยู่ นะครับ หลุมดักน้ำของ พี่สมควรครับมันเต็มหมดแล้วครับ ตอนนี้กลายเป็น ใช้ท่อ PE แทน นะครับ เห็นถึงความเขียวชอุ่มของสวนยางนะครับ ต้นยางที่สมบูรณ์มาก เจ้าของสวนปีนี้ติดหมวกด้วย เป็นหมวกที่ผลิต ขึ้นเองนะครับ อย่างง่ายๆ ป้องกันไม่ให้น้ำลงหน้ายางเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว ตรงบริเวณนี้เจ้าของบอกว่าจะเอาจาระบีทา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันซึมลงอีกครั้งหนึ่ง ครับ